New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จำนวนจำกัด สอบถามเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ FIFA Online สี่ Champion Pass ซีซั่น สามสิบเอ็ด จะสายฟรีหรือว่างบน้อยก็เล่นได้ ทำภารกิจปลดล็อก รับของรางวัลมากมาย โหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย SPC SMARTMATT วัสดุปูพื้นคุณภาพดี แข็งแรงทนทานต่อทุกสภาวะ กันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสเสมือนไม้จริงด้วย Wood Grain Texture SmartMat สวยเหมือนไม้ ทนเหมือนหิน สวัสดีครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับผมมาติดตามข่าวสารของแมนยูกันนะครับ ประจำวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายนครับ อยู่กับกันโตน่าคนเดิมในการเกาะติดอัปเดตสำคัญต่างๆของแมนยูนะครับ วันนี้มีข้อมูลสำคัญโผล่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการเทคโอเวอร์ที่ดูเหมือนว่าจะคดีพลิกจากเมื่อวานนี้แบบหนักหน่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามทุกเรื่องราวไปพร้อมกันนะฮะก็มีการคอนเฟิร์มออกมาจากทางสโมสรเพิ่มเติมนะครับว่าแมนยูจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งนัดนะครับ อุ่นเยอะมากฤดูกาลนี้ก็คือจะเจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับในวันที่ หก สิงหาคมนั่นเอง จะไปเตะกันที่สนามอาวีวาสเตเดียมนะครับเมืองดับลินประเทศไอร์แลนด์นะครับก็มาเพิ่มอีกนัดหนึ่งแล้วทำให้ซีซั่นนี้มีโปรแกรมอุ่นเครื่องค่อนข้างจะแน่นหนาเลยทีเดียวนะครับอันนี้โปรแกรมทั้งหมดในตอนนี้นะครับก็ดูแบบจุกๆไปเลยคือจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับแบบแรกคือเป็นอุ่นเครื่องกระชับมิตรเฉยๆเล่นที่ยุโรปซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็น ยู เอส Tour ก็จะไปเล่นกันที่สหรัฐอเมริกานะครับแฟนบอลที่อาศัยในต่างประเทศสะดวกที่ไหนอยู่ใกล้ที่ไหนก็ลองไปจองตั๋วดูกันได้นะครับก็เนี่ยเริ่มตั้งแต่ สิบสอง กรกฎาคมเจอลีดส์นะครับที่ออสโลนะฮะที่นอร์เวย์สิบเก้า กรกฎาคมนะครับเจอโอลิมปิกลียงที่เอดินบะระที่สกอตแลนด์นะครับแล้วก็ข้ามมาที่อเมริกาเจออาร์เซนอลที่นิวเจอร์ซีย์ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเจอเร็กซ์แฮมที่ซานดิเอโก ยี่สิบหก กรกฎาคมเจอมาดริดที่ฮูสตันเท็กซัสนะครับแล้วก็ สามสิบ กรกฎาคมไปเจอดอร์ทมุนด์ที่ลาสเวกัสแล้วก็กระโดดกลับมาที่ดับลิน ใกล้ๆอังกฤษนั่นแหละก็เจอกับแอตบิลเบาเป็นนัดสุดท้ายนะฮะก็ติดตามกันได้ ส่วนเรื่องของตลาดซื้อขายครับเมื่อคืนนี้ทางอิลมาติโนนะครับชื่อเต็มอิลมาติโนดินาโปลีก็เป็นสื่อใหญ่ในเมืองเนเปิลส์นะครับก็รายงานเพิ่มให้ว่าคิมมินแจจะได้ย้ายมาเป็นนักเตะของแมนยูไนเต็ดนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้โอ้โหอย่างนี้เลยนะเนื่องจากนักเตะตอบรับข้อเสนอค่าเหนื่อย เก้า ล้านปอนด์ต่อปีแล้วนะครับเขาโอเคมากๆกับเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวที่แมนยูยื่นให้โดยก่อนหน้านี้ทางอิลมาติโนก็เป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่สื่อที่เล่นข่าวว่าแมนยูพร้อมจะใช้ออปชั่นฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโรกับตัวนักเตะทันทีนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมอย่างไรก็ตามครับช่วงที่มีออปชั่นฉีกสัญญาเนี่ยในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมมันจะไปตรงไปคาบเกี่ยวกับช่วงที่คิมเข้ารับการฝึกทหาร ที่เกาหลีใต้พอดิบพอดีนะครับก็คล้ายกับที่ซนเฮงมินเคยเข้าแคมป์ไปสามสัปดาห์นะครับก็อาจทำให้เกิดความล่าช้าในดีลนี้ได้เพราะว่านักเตะมันฝึกอยู่อ่ะมันจะมาตกลงอะไรก็อาจจะยากนิดนึงหรือว่าอย่างดีที่สุดเลยนะครับก็อาจจะมีการตัดสินใจทุกอย่างเอาไว้ล่วงหน้าแล้วแล้วก็ให้เอเย่นเนี่ยเดินงานให้แทนแต่ว่าดีลใหญ่ขนาดนี้ อาจจะต้องรอนักเตะออกมา เองก่อนมั้งนะครับมันก็อาจจะไปมินเมกับช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนิดนึงก็ติดตามต่อนะครับ ขณะเดียวกันทางแซมดีนนักข่าวจากเทเลกราฟก็รายงานนะครับล่าสุดบอกว่า เห็นข่าวช่วงนี้เงียบๆไม่ได้หายไปไหนนะฮะแต่เขายืนยันได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีความสนใจในการคว้าตัวดาบิดรายานะครับนายทวารสเปนิชของเบรนท์ฟอร์ดอยู่แม้ว่าจะมีสเปอร์เป็นตัวเต็งมากกว่าก็ตามนะครับพอสเปอร์มีข่าวว่าจะเอาเนี่ยแมนยูก็เริ่มลดกระแสลง โดยสิ่งที่ทำให้แมนยูยังพอมีโอกาสคว้าตัวได้ก็เพราะว่าสเปอร์ยังคงลังเลที่จะจ่ายค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ตามที่เบรนท์ฟอร์ดเรียกร้องนะครับนั่นทำให้สุดท้ายถ้าเกิดดีลมันล่มลงจริงๆเนี่ย ถ้าสเปอร์เขาไม่เอาและจากที่เป็นตัวเต็งมานานอาจจะเปิดช่องให้แมนยูเป็นอีกทีมหนึ่งที่เข้าไปรอสอยต่อออกมานะครับประมาณว่ารอหลุด ซี เอฟ อ่ะจองแล้วคิวหลุดแมนยูได้ต่ออะไรประมาณนั้นเพราะแมนยูก็สนมาตั้งแต่ช่วงมกราคมแล้วนะครับแล้วยิ่งหลังๆที่พีเดก็เริ่มจะมีฟอร์มหลุดให้เห็นกันบ้างก็เลยทำให้มีความสนใจเหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนก็เหลือแค่ว่าแมนยูจะจัดสรรเงินทุนได้มากน้อยแค่ไหนกับการเอามาซื้อโกคนใหม่นะครับเพราะต้องไม่ลืมต้องซื้อกองหน้าเบอร์เก้าก่อนแล้วราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ที่เบรนท์ฟอร์ดตั้งมาก็ถือว่าไม่ได้ถูกเลยนะครับ อ่ะพูดถึงกองหน้าแล้วคนนี้พอได้หรือเปล่านะฮะคิลิยันเอ็มบัปเป้ที่เมื่อวานก็มีกระแสข่าวค่อนข้างหนักอีกเรื่องเช่นเดียวกันต้นเรื่องมาจากการที่ตัวนักเตะมีการแจ้งกับต้นสังกัดอย่างเปเชไปแล้วนะครับว่าจะไม่ต่อสัญญาเกินกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คืออยู่จนจบซีซั่นหน้าแล้วก็ย้ายฟรีนะครับก็เลยทำให้สื่อต่างๆเริ่มจะประโคมข่าวกันถึงปลายทางใหม่นักเตะระดับเอ็มบัปเป้เนี่ยย้ายออกไปอยู่กับทีมไหนได้บ้างแน่นอนแมนยูก็เป็นหนึ่งในทีมเหล่านั้นที่โดนจับไปโยงด้วยนะครับแล้วจะยิ่งมีโอกาสสูงเลยถ้าเกิดได้เจ้าของใหม่เป็นกลุ่มทุนจากกาตาร์นะครับเพราะว่าก็มันเชื่อมโยงกันเนาะเป็นเครือข่ายเดียวกัน คิว เอส ไอ คิว ไอ เอ คิว ไอ บี ก็เป็นกลุ่มทุนจากฝั่งกาตาร์ทั้งหมดนะครับ เอลปาอิสสื่อในสเปนนะฮะก็มีการระบุว่าเปเชไม่ได้อยากเสียนักเตะระดับเอ็มบัปเป้แบบฟรีๆหรอกอยู่แล้วนะครับก็เลยมีแผนว่าอยากจะขายให้กับแมนยูในซัมเมอร์นี้หากว่าท่านชีคมา take ได้สำเร็จนะครับต้อง quote เอาไว้ว่าหากท่านชีค take ได้สำเร็จนะโดยเป็นไอเดียที่คิดกันไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วเริ่มจะรู้ทิศทางแล้วเอ็มบัปเป้มันไม่อยู่ต่อแน่นอนต้องคิดเผื่อไว้ก่อน ซึ่งพอมีการนำเสนอไปว่าไปแมนยูไหมนักเตะก็เหมือนจะแอบแสดงท่าทีสนใจเช่นเดียวกันอันนี้คือสิ่งที่เอลปาอิสบอกนะ คนใกล้ชิดของนาเซอร์ อัลเคเลฟีประธานสโมสรเปเชให้ข้อมูลวงในออกมานะครับบอกว่าทุกๆภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูเนี่ยต่างก็โน้มน้าวนักเตะว่าการย้ายมาแมนยูเลยมันจะ win-win กับทุกฝ่ายนะครับดีกับทั้งเปเชด้วยดีกับทั้งแมนยูด้วยดีกับทั้งนักเตะด้วยเพราะว่าตัวเขาจะได้ย้ายมาเล่นให้กับทีมที่จะขึ้นชื่อว่ารวยที่สุดในโลกภายใต้ท่านชีคนะครับในลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีกและก็แน่นอนแหละพวกเขาจะได้เงินค่าตัวกลับคืนไปด้วยอันนี้คือสิ่งที่มันน่าจะ work กับทุกฝ่ายที่สุด ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็เสริมว่าถ้าเกิดแมนยูได้เจ้าของใหม่จริงๆโอเคดีลนี้มันพอจะเป็นไปได้ยิ่งถ้าเกิดเป็นกลุ่มทุนกาตาร์ยิ่งมีโอกาสสูงแต่ถ้าเกิดเป็นเกลเซอร์อยู่ต่อเหมือนเดิมก็อย่าหวังเลยเพราะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนะก็พอมีข่าวเชื่อมโยงกันผมว่าแฟนผีหลายๆคนก็น่าจะแบบมองบนอ่ะเออมันจะเป็นไปได้เหรอวะนะฮะแต่นี่ก็เป็นทิศทางข่าวล่าสุดที่หลายๆสื่อเขาโหมเล่นกันออกมา พูดถึงกาตาร์ก็ปิดท้ายด้วยเรื่องนี้นะครับเรื่องกระแสข่าวการเทคโอเวอร์ของท่านชีค ที่มีข่าวว่าสำเร็จแล้วเมื่อวานสรุปมันคดีพลิกหรือเปล่าเพราะว่าข่าวใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่มีสื่ออังกฤษที่น่าเชื่อถือออกมาเล่นกันสักเจ้าเลยนะครับนักข่าวที่ดังๆหน่อยที่เรารอติดตามกันอยู่อย่างไซมอนสโตนก็ออกมาอัปเดตข้อมูลให้แต่ไม่ได้เป็นข้อมูลที่แบบ ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับเขารายงานว่ากระแสข่าวการเทคโอเวอร์สโมสรสำเร็จเนี่ยมันยังคงมีต้นตอมาจากแค่ฝั่งกาตาร์เท่านั้นและก็มาจากแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับครอบครัวของท่านชีคเองนะฮะแหล่งข่าววงในของสโตนยังไม่ได้ไว้ใจความน่าเชื่อถือในหัวข้อข่าวนี้แล้วราคาหุ้นก็ตกลงมานิดหน่อยนะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวแง่ลบตีออกมา คือเท่าที่อ่านดูนะครับใน section นี้ของ Simon Stone ที่อัปเดตให้เล็กๆดูเหมือนว่าแกก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับแล้วก็ออกมาย้ำว่าเอ้ย ไอ้ที่บอกว่าสำเร็จแล้วเนี่ยมาจากแค่ฝั่งกาตาร์เท่านั้นแล้วหัวข้อหลักของเนื้อข่าวนี้ก็คือ พอมีข่าวแบบนี้ออกมาหุ้นของแมนยูมันทะยานพุ่งราคาสูงขึ้นแค่นั้นเองนะครับแต่ไม่ต้องรอนาน ชัดเจนเลยช่วงดึกๆมี Athletic ยู เค ออกมาขุดให้ว่าไอ้กระแสข่าวต่างๆมันมีต้นตอต้นขั้วเป็นยังไงนะครับเราไม่ต้องขุดเองเลยนะคือสื่อมาแบบเป็นช็อตๆเป็นฉากๆไปสื่อมาให้เลยแบบชัดเจนมาก สรุปแล้วเนี่ยไอ้โพสต์ Twitter ของอาวาทานที่บอกว่าสำเร็จเนี่ย มาจากไหนเพราะว่าทำไมพอเข้าไปดูเว็บไซต์จริงๆมันดันไม่มีข่าวนี้เลยนะครับมันเหมือนแค่เป็น Twitter ที่ทวิตมาลอยๆนะไอ้ทวิตเนี้ยที่เราเห็นกันเมื่อวานเป็น artwork จากฝั่งกาตาร์นะครับ สื่อไปขุดมาให้ครับว่าจริงๆแล้วสื่อแรกที่เล่นข่าวนี้ออกมาเลยเนี่ยก็คือ Two Sport ที วี ผมก็ไม่เคยได้ยินต้องเรียนตามตรงนะครับเป็นสื่อเล็กๆเจ้าหนึ่งในประเทศเวลส์ ซึ่งความน่าเชื่อถือก็ต้องบอกว่าไม่มีนะครับ tier อะไรไม่รู้เลยคนตามไม่ถึงสามร้อยคนแล้วก็เป็นสื่อที่แอบถ่ายทอดสดลิงก์ดูฟุตบอลแบบผิดกฎหมายเลยด้วย <laughs> อันนี้คือ Athletic ยู เค ก็ขยี้ลงไป ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือพอมีข่าวนี้ออกมาจาก True Sport ที วี เนี่ย Account ของนายฟาฮัดเอลอามาดีบรรณาธิการข่าวของอัลวาทานนะครับก็ซีใหญ่พอสมควรดันไปทวิตข้อความที่คล้ายข้อมูลของไอ้เจ้า True Sport ที วี ที่บอกไปก่อนหน้านี้แปลจากอาหรับิกเป็นไทยได้ความประมาณว่าเท่าที่ทราบข่าวมาดูเหมือนว่าท่านชีคยาซิมจะเทคแมนยูได้สำเร็จแล้วและก็น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับต้องบอกตามตรงก่อนว่าอันนี้เป็นการ translate จากอาหรับิกมาเป็นอังกฤษโดย Google นะครับความคลาดเคลื่อนความแม่นยำมันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าทวิตเนี้ยมันก็นำไปสู่การที่อัลวาทานที่เป็นสื่อใหญ่ ทำภาพประกอบเมื่อสักครู่แล้วก็นำไปโพสต์นะครับจนมีสื่อต่างๆนำไปเล่นต่อกันอีกมากมายทั่วโลก นะก็นำมาสู่ไอ้ภาพ อันเนี้ยนะฮะอัลวาทานเอาไปเล่นต่อ เพราะว่าแน่นอนสื่อหลายๆเจ้าที่เขามาเกาะข่าวนี้เขาก็รู้สึกว่าเอ้ยอัลวาทานมันเป็นสื่อใหญ่ใหญ่ที่สุดในกาตาร์สื่อหนึ่งร่วมกับพวกอัลชาร์กกับอัลรายานะครับก็ไม่แปลกว่าอาจจะมีวงในจริงๆจากฝั่งท่านชีคก็ได้แล้วมันมีข่าวว่าไปเชื่อมโยงกับพ่อของท่านชีคด้วยว่าเป็นเจ้าของอยู่ ทางนี้หลังจากเป็นกระแสไปทั่วโลกเลยนะครับ ที่แบบเราติดตามกันเมื่อวานน่ะทาง account ของนายเอลอามาดีคนเดิมที่เป็นบก.เนี่ยก็ออกมาแถลงไขอีกรอบนึงว่า รายงานของอัลวาทานเมื่อวานที่มีการกระจายออกไปเนี่ยเป็นเพียงข้อมูลจากสื่อต่างประเทศเท่านั้น คือไม่ใช่ข้อมูลที่เขาได้มาจากแหล่งข่าวโดยตรง และขอย้ำว่าอัลวาทานไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของฮามัดบินยาซิมยาเบอร์อัลธานีหรือง่ายๆก็คือไม่ได้มีคุณพ่อของท่านชีคเป็นเจ้าของอยู่นั่นเองนะฮะเออก็เป็นข้อมูลที่ผิดพลาด เบนเจคอบส์ นักข่าวที่เกาะติดเรื่องนี้อยู่นะครับก็ออกมาเสริมให้คือมีคนเข้าไปถามเขาเยอะว่าสรุปดีลนี้มันจบแล้วหรือยังทำไมมีข่าวจากกาตาร์แบบนั้นแกก็บอกว่าเฮ้ยยังไม่มีกลุ่มทุนไหนได้รับข้อมูลว่าเกรเซอร์ตัดสินใจแล้วนะเกรเซอร์ยังคิดอยู่เลยว่ากูจะปล่อยหรือไม่ปล่อยดีตามที่คาดก็คือตลาดซื้อขายก็จะยังเปิดต่อไปแบบไม่มีเจ้าของใหม่นั่นแหละแมนยูต้องลงตลาดแบบเป็นเกรเซอร์เหมือนเดิมไปก่อนและน่าจะยังไม่มีอัปเดตใหญ่เข้ามาในอีกวันสองวันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นรออย่างเดียวครับแฟนแมนยูข่าวเมื่อวานที่โผล่ออกมาน่าจะเป็นข่าว Fake News โอ้โหข้อมูลผิดพลาดพลิกล็อกกันยกใหญ่ทั่วโลกนะ <laughs> ก็ติดตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเทคโอเวอร์นะอันนี้เอาเรื่องของข้อเท็จจริงมาขยายความให้ฟังกันก็เลยเป็นทิศทางที่ว่าเออเมื่อวานที่บอกไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวรอสื่ออังกฤษใหญ่ๆออกมาเล่นข่าวกันดีกว่าอาจจะมีการขยายความสุดท้ายไม่มีเลยนะครับก็น่าจะออกมาชัดเจนแล้วแหละว่าข่าวเมื่อวานนี้ยังเป็นแค่ข่าวลืออยู่แล้วก็ต้องติดตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการ Official นะ ตลาดจะเปิดแล้วเด้อ วันนี้พรุ่งนี้แล้วเด้อสิบสี่มิถุนายนนะฮะ ก็รอต่อไปแล้วกันนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับก็ฝากเอาไว้ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้กด subscribe ให้กันนะครับแล้วก็มี Facebook Instagram ไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้กันโตน่าลาแล้วครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid SPC SMARTMATT และ FIFA Online สี่